สวัสดีครับผมเกม Darkest Dungeon 2 part ที่ 46 นะครับไปลุยกันต่อ จากคราวที่แล้วที่ผมพยายามทำทีม DoT แล้วมัน ไม่รอดกลับ
The river calls once more to its dark passenger.
มาตั้งแต่ Librarian เพราะว่าดูจากแล้วมันคือมันขาด damage ในระดับหนึ่งเลย คราวนี้ก็ต้องหาตัว damage มาเพิ่มละครับ <laughs> ไป เริ่มตั้งแต่ act 1ใหม่ โอ เคไป
Indistinct and ill-lighted. No comfort awaits you here.
ไป น่าจะไหวอยู่
The university's resources were impressive, and yet, on occasion, we relished in
ฝืนเล่นทีมไง
first-hand experience.
มีแต่ DoT damage ก็เลยจบ Librarian ช้า
The crossroads, a beacon for the broken and the battered.
เอาใหม่เอาใหม่ ผมจะเอา Man at Arms ไป คราวนี้เพิ่ม damage มาอีกหนึ่ง
Hunted, harried, a fugitive seeking to outpace the past.
แล้วก็ผมอยากลอง Runaway อีกรอบ
Nothing remains
มา
save a burning will to survive.
เฮด็อกเตอร์ เอ้ย เดี๋ยวก่อน Traveler by Gaslight มา พาร์ท เป็น Sharp Shot skill ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ นี่ก็ได้ โอ้หลังสตาร์มีโอกาส 5% อ๋อ โอเค อ่านหนังสือ Grand Attack โอ้ Fanatic โอเค Runaway ก็มีแค่นี้ Burning บวกคิด 10% damage ลดลง นะ Alchemist Vanguard โอเค พร้อมลุย บาย
You came here seeking solace, but found stagnation instead.
ลอนเลพเนจรต่อไป ได้ข้าวมา
The winds whip more harshly on the far side of the brook.
ไปไปไป ไป
You see, even your valley is not immune to the spreading stain.
อุ้ยเจอตัวใหญ่เลยเหรอใส่เข้าไป ตีฉันสิ เผามันเลย เอาไป อือหือ ศพไปล่วงไปหนึ่ง
Early results are encouraging.
อือหือ โอเค Pistol Shot 11โหหัวระเบิด
Straightforward and effective.
เอาไป ติดพิษ อือหือยังจะโดน ติดพิษแล้วไง ติดไฟไปด้วย เอาไปอีกสักโดสหนึ่ง กายร้อนดุจเพลิงอ่ะ รู้จักไหม ตีฉันสิ
Steady yourself.
ยังไม่ตายอีกเลย ตายซะ
Persistence will overcome even the greatest of threats.
โอเค ลุย กันต่อ
Push on to the inn. Rest and resupply await you.
ของเพียบ ไป Librarian ต่อดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ
Lower your guard. Soften your gaze.
ดูสิ
It is safe here.
Librarian ถ้า Librarian ไปที่ Highwayman เอา Tracking Shot กับ Pistol Shot มา Runaway ต้องเอานี้มาช่วย Man at Arm Retribution Plague Doctor
Each improvement, a new variable in the equation of your fate.
เฮ้ย โรง พยาบาลก็ยังมา วิสกี้
A sound investment in roads yet untraveled.
ประมาณนี้น่าจะโอเค ใส่เข้าไป
It cannot fight,
ใส่เข้าไป
but perhaps it can calm.
โรงพยาบาลใส่เรียบร้อย
Something to ease the rigors of the road.
ประมาณนี้ แล้วก็หนึ่งคำหนึ่งคำ speed ใครเยอะสุดก็น่าจะ Highwayman นะ ใส่เข้าไป
The first of many forks in the road.
แล้ว ก็ ไปเลย
Choose your path and ride out
เอ้ยเดี๋ยว
unbowed.
Runaway speed 4อ่ะใส่ให้ Runaway ไป เท่ากันไปเมื่อตัวใช้ไฟต้องไปอยู่ดินแดนแห่งไฟ เขาจะไอ้นี่ได้ไหม
Behold, the great cities of man,
โอ้โห
ruined and aflame.
ไปเลย แม่งมาถึงไอ้นี่เลยเหรอ เปิดกันอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม อ้าวเปิดมาก็สู้ไม่ได้ไม่สู้ ผมมาสู้อยู่แล้วมาเลย ต้องหาท่า forward กับ forward ท่า
The library burns,
เดินหน้าถอยหลังขอ ง Runaway ให้ได้ตอน
and with it the remains of philosophy, reason, and insight.
นี้ อ่าฮะตายก่อนหนึ่งตัว เผามัน ผมรับผิดชอบเอง อ่าฮะ อืม โอ้ทุบ โหตัวระเบิดเลย
Messy, but effective.
ยิงแสกหน้า เอาไป ทุบน่าจะตายเลย ปัดฝุ่นหน่อย ไป อือหือ ยิงไปก่อนเลย โอ้โห
Hold fast, for who knows what lurks in the beyond.
เอาไฟไปกิน เอานี้ไปเพิ่ม
The enemy weakens and wanes.
ร้องคำรามออกมา กรี๊ดสิครับ
A brilliant conclusion.
อะไรอีกไนเหรอ ไปก่อนเลย2ตัวหน้า
A promising development.
หุย เจ็บ โหหัวระเบิดเลย โอ้ฮิว
Extinguished at last. This road cannot be walked alone.
ไฟเผามันซะ
A petty hindrance.
อ๋อ อ๋อโอเคอันนี้ได้ โอเค
The conflagration must be stopped.
สิ่งแรกที่ทำ
The librarian must
tracking shot มัน
be destroyed.
Retribution โอ้สับที่
Compassion quiets the howling mind.
ถอยได้ อ่ะระเบิดไปหนึ่ง ทุบ มิดโอเค ร้อน หายตัว <laughs> Retribution ให้มาติดพิษเพิ่ม Highwayman Tracking Shot
Weaken them, that another may finish the work.
อืม อิมมูนไม่เป็นไร สลับที่อีกแล้วเหรอ รีซิต ไม่ถึง แหมเนี่ยถึงอยู่ Tracking Shot เพิ่ม เอาไปอีก ร้อน มิด ไก่ล้มแล้วอีกนิดเดียว ตาบอด โอเค ตาย แจ่มมาก
In this weighty gloom, a spark.
จัดมางามๆ ขอบคุณครับ โอ้โห งามงาม โอ้ย โอ้เจอโรงพยาบาลพอดี ดีจังเลย อย่างน้อยก็เจอโรงพยาบาล
The loathing whispers. Joints ache
โอ้
and muscles burn.
โรงพยาบาล
The body requires attention.
มีของขาย
We need not be defined by our shortcomings.
น่าจะพอ เหมามา ไฮ เพกด็อกเตอร์ ไฮเวย์แมน ไฟ อาจเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็ได้ใครจะไปรู้ นะ ทำไมขวดหนึ่ง ทางข้างหน้าคือต่อสู้กับซื้อของ <laughs> ไป สู้ระหว่างทาง อืมฮึ โอเค
A calculated generosity, but a welcome one nonetheless.
เอา ไฟไปกิน โอ้จะตายเอาแล้วน่ะ ตีฉันสิ ตาย อีกคนหนึ่ง
A petty hindrance.
อ้าวติดโรคมา โรคอะไรวะ โอ้ หนึ่งตัว
A simple solution.
โรคป้องกันความกลัว เป็นเชื้อโรคได้ยังไงนี้ <laughs> งงในงง โอเค เอาเดินตรงยาวๆ ไปถึงกล่องสมบัติ ว่าไงพ่อค้า มีอะไรดีๆขายไหม เหมือนจะดี <laughs> เฮ้ย อันเนี้ยดี ถ้าสปีดน้อยกว่าหรือเท่ากับ2เอ้ย อันเนี้ยดี เอามา ขอหนึ่งอัน ให้ลานาเว ที่เหลือก็คงไม่แล้วล่ะ ขอบคุณครับ ไปอะไรเอ่ยที่
The unknown awaits.
อะไรเอ่ยดีกว่า
Be wary.
เจอไฟ เปิดได้ไอเทมดีๆ ร้อน Stun resist 50 Stun resist 60อยากได้นาฬิกาเพิ่มไอ้นี่ turn
Rummage through the shelves, laden with echoes of indistinct ideas.
ไอ้นี่เนี่ย positive token
Amidst the spoils,
เอ้าไม่ใช่
an artifact of unparalleled power.
อะไรอ่ะ มันคืออะไร อ่ะใส่ไว้ก่อน หูล้อพัง เอาไม่เป็นไร เพราะเราไปเจอไอ้นี่ที่ เดี๋ยวก่อนนะ ไฟเพียบเลย โอ้โห ไม่ได้เดินด้วยกีบกุหลาบจริงๆล่ะ เส้นทางนี้
Look upon their noble struggle and be humbled by it.
เพิ่มเกราะไป ไป เจอใครอีกอะผีหรือคน เจอคนจ้า อ้าว โดนเซอร์ไพรส์ เอาไปอีก ไอ้นี่ตาย ตัวที่สองตายแน่นอน
A promising development.
ไอ้ ticket suffer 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 <laughs> ร้องคำราม เผามันเลย อย่า ยิงมันไปเลย
Though unpleasant in the extreme,
ได้ตังมานิดหน่อย
this work is noble and necessary.
ดูซิสมบัติให้อะไรเรา ได้อะไรก็โกยมาให้หมดครับ เรามันไอ้ เหมือนแบบเพิ่งผ่านไอ้หนังสือเมื่อกี้มา เอาแล้ว โอบิเวียน เออ โอบิเวียน โอ้โห ชีวิตเราแม่งยากลำบากขึ้นเยอะ เอาเขาหมอนเข้ามา อ่าฮะ ซัฟเฟอร์อีกแล้วเหรอ ยิงมันเลย อ่าฮะ อือ อ่าฮะ เผาเลย
The enemy weakens and wanes.
เฮ้ยแม่งเชือดกูเลย ตีฉันสิ หนึ่ง อืม อ่าฮะ ได้เวลาแล้วล่ะ ที่แกต้องกลายเป็นปลาหมึกย่าง
Trampled,
หายหมดจ้า
trapped,
โอ้โห
held captive by fear.
อืม อืม ทุบตัวหน้าแล้วกัน อือฮะ รถ
There is comfort in company.
สาดเข้าไป เผา อืม มาอีกสักรอบมา ตีข้าอีกสิ
A steady subtraction,
เอาต้าตาย
an invariable result.
อืม อืม หายหมดอีกแล้ว แย่ละ
Compassion quiets the howling mind.
อืม
Steady yourself.
โอ้โหแย่กว่าเดิมอีก แม่งไม่เลี้ยงเลยเว้ย ไฟไปกิน
The smallest variable can make all the difference.
อีกสักนัดไป
The work continues.
ฟันไม่เลิก ไฟเอาไป เผามัน
Malaise, measured and steady.
โอ้โห ทุบนั่นแหละ
Straightforward and effective.
โอ้เอาเรื่องแล้วเนี่ย damage บวก5โอ้ เหมือนจะดีนะ
At last, respite within reach.
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ เราได้ของสำหรับไอ้ Highwayman มาแล้วไง ไอ้พวกเนี้ยก็เลยแบบดีป่ะวะอะไรเงี้ย จากดูสภาพความเครียดกระฉูดเลย
Rest tonight, under the mountain's unblinking gaze.
อ๋อ อ๋อ นิสัย
Your coach must be maintained if it is to carry you where you must go.
ติดอุปกรณ์ ติด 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 ได้มา2เองเหรอ โอเค คงต้อง take aim แล้วล่ะ ต่อไปก็คงเป็นแทงเกิล
Consider your position
แทงเกิล
and plan accordingly.
ถ้าแทงเกิลก็ เพเกเน็ต ซ่อมหนึ่ง
Repaired and refurbished. Ready for the leagues ahead.
สปีดเรา3ไม่คุ้มหรอก
A bit of comfort on the road to damnation.
หมดละ ตังหมด <laughs> โอเค ได้เวลาเช็คความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนฝูงแล้ว อยู่ในระดับปกตินะ งั้นก็ โอเค ช่วยได้เยอะ อ่าฮะ เราสตาร์ทอ๋อ เงียบเงียบ แล้วก็อะไรอีกอะน่าจะไม่ต้องแล้วล่ะ ต่อไปก็แทงเกิล
Trenches and tents. The front lines of a war that was never fought.
น่าจะไม่มีอะไรต้องห่วง หรือห่วงดีวะ อ่ะ ไม่น่าจะมีอะไร ไป ความสามัคคีคือพลัง Respectful
Tried and tested. A bond to be counted on.
The List Advanced เหรอ โอเค อันเนี้ยโอเค อันเนี้ยไม่ค่อยโอเค <laughs> มันไม่ได้ใช้ เออ ก็ได้อยู่แล้ว แต่มันก็เหมือนจะได้ใช้เราอะ ก็อาจจะไม่ ไม่รู้สิ โอเคครับ สำหรับเกม Darkest Dungeon 2 part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ